อยู่ในกล่องนี้นะคะแม่
อืม
พ่อง่วงนอนเหรอ
อืม
ง่วงนอน
No.
นี่ ตรึง ตรึง นี่นะคะ ยังหนา <laughs> แต่หายใจสะดวกนะคะ ไม่อึดอัดนะคะ ตรึง ขาวสะอาด อันยองใหญ่ สนใจสั่งซื้อได้นะคะ แมส
แข็ง
อืม
แต่ถ้าเออขนมที่แข็ง
หืม
ยาวิแข็ง
ตีลังกาหัวกลับ นี่นะคะ ที่แมสจะมี ยี่ห้อติดนะคะ พ่อหลับเหรอ
ที่ไหน